ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็แปดโมงเช้านะคะ เช้าเช้าวันเสาร์นะคะ เราเป็นธุระ เราต้องรีบไปทำธุระนะคะ เป็นแบบว่าวันนี้เราก็เป็นแบบกล้องสดใสปาจิงโกะมากค่ะ หน้าเยี่ยมมากแต่เช้านะคะ เราก็มาแต่งหน้าบนรถนะคะ แต่เรามีคนขับรถให้นะคะวันนี้ รีบมากค่ะ ตื่นสาย เมื่อคืนดื่มหนักไปนิดนึง เขียนคิ้วยากมาก ล่างให้มันเป็นคิ้วพอเนาะ ทำอะไรกันอยู่คะทุกคน โอ๊ย โอ๊ย โอเค แล้ว ค่ะ ต่อไปนะคะ อีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงปลายทางจุดหมายปลายทางนะคะ วันนี้เป็นเซนต์ลุยส์นะคะ แป๊บนึงนะคะพี่ต้องใช้ในการนี้ในการเขียนนะคะอีดอกไปแต่งหน้าก่อนก็ได้ใช่ไหมแล้วก็มาค่อยมาคุย ก็อยากจะคุยกันตรงนี้นี่ เอาละ better than nothing ค่ะ รีวิวกันแบบว่าแต่งหน้ากันบนรถนะคะวันนี้ แล้วก็ใช้แปรงปัด กี่นาทีละหนึ่งนาทีกว่า เดี๋ยวเราจะทำการพอสนะคะ โอเค ค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากปัดคิ้วเสร็จใช่ไหมคะ ที่เราต้องพอสเพราะว่าเราจะได้ ดูค่ะมันจะปัดไปอยู่ไหนนะคะ อ๋อสามีสามีว่าเธอจะไปถึงกี่โมงนี่เธอยังไม่ตื่นเลย ทุกทีเราต้องออกกันเจ็ดโมงเข้าใจไหมคะ พี่ตื่นอยู่บนเตียงเจ็ดโมงค่ะ พอสามีพูดอย่างนั้นรีบ รีบไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำเลยค่ะ แบบว่า สุดๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องรีบกลับมา งานอะไรนะคะ งานวันเกิดลูกสาวจีจี้อีกนะคะ ดีนะว่าเราสั่งคงสั่งเค้กให้นางมาเรียบร้อยแล้ว เป็นรูปเอลซ่านะคะนะ นะคะ เอาแต่งว่าแบบว่าเขาไม่ต้องตกใจอะค่ะ ตามห้างนะคะ เอาแบบคร่าวๆนี้ไปก่อนนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะตอนนี้ ปัดมาสคาร่าค่ะ เอาแต่ข้างบนพอค่ะ ข้างล่างคงไม่ไหวค่ะ นะ ก็ช่วยชีวิตได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาสคาร่าขนตานะ จริงนะขนตาบางคนใส่ขนตาวุบตานี่พุ่งแบบว่าสุดๆเลยค่ะ สองนาทีกว่าแล้ว โอ้ย เอาละค่ะ ไปวัดไปวาได้ละโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน ดูนะคะ วันนี้ใส่ชุดส้มใช่ไหมเราต้องทาปากส้มๆเบาๆนะคะ ใช่ไหมวะสีส้ม เออ ถูกแล้วค่ะ โอ้โหความชัดของหน้ามันก็จะมาใช่ไหม เรียบร้อยเจ้า เห็นไหมขนตาก็เบาๆซอฟๆนะคะ โอเคค่ะทุกคน เราไม่ได้ดูแบบ close up นะคะ หรือไม่ได้ดูแบบ อือหือโอเคนะคะ ก็เป็นมนุษย์มนาขึ้นมานะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้กินอะไรก็จะถ่ายมาให้ดูนะคะ งานปาต้องปาร์ตี้จะถ่ายให้มาให้ดูนะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นเดรส กระเป๋าเขียวเสื้อส้ม ชุดส้มใส่กระเป๋าเขียวเคลียร์ไหมชดค่ะ Love you guys.